สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่ FC ทุกท่านครับ สวัสดีไปยัง FC แดนไกลด้วยนะครับ อยู่กับช่องพลายศิริมงคล พลายโค้กเรานี่ ตอนนี้เสร็จงานเรียบร้อยนะครับนี่ ออกจากตัวเมืองบุรีรัมย์นะครับนี่ เป็นงานภายใน เราก็เลยไม่ได้ถ่ายให้พ่อ FC ได้รับชมกันครับนี่ จอดพักกินข้าวกันครับนี่ ช้างเรากินกล้วยอิ่มมาแล้วครับ จากพิธีบวงสรวงเสร็จนะครับนี่ สามเชือกครับ สามเชือก กินข้าวริมทางนะครับนี่ ข้าวเหนียว ส้มตำ ไปดูข้างหน้านะครับนี่ จะเป็นเชือกไหนนี้ ไปดูกันครับนี่ สองเชือก เชือกหน้านะครับนี่ ถึงแล้วครับนี่ ตอนนี้ก็จะเป็นพลายเคนกับพลายสมใจนะครับนี่ วันนี้เรามาสามเชือกนะครับนี่ สามเชือก ตอนนี้แวะกินข้าวก่อนครับ ไม่ไหว ข้าวเช้ายังไม่ได้กินครับนี่ รู้สึกว่าท้องไม่ไหวนะครับนี่ ก็เลยพากันจอดกินข้าวสัก 10 นาทีก่อนนะครับนี่ ไม่นาน ไม่นาน ก็ไม่ไหวแล้วครับนี่ ช้างได้กินอิ่มแล้วครับ อาหารเยอะแยะเลย อาหารเยอะนะครับ ตอนทำพิธีบวงสรวง แต่ว่าเป็นพิธีแบบภายในนะครับ เราก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับนี่ สักแป๊บเด้อ พ่อพลาย พลายเคน สมใจ พลายโค้ก สักครู่ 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 รองท้องสักแป๊บหนึ่ง รองท้องกันก่อน นี่ครับ ไก่ย่าง ข้าวเหนียว นี่พลายโค้กของเราครับ ขนมรูปงาม รอก่อนแป๊บหนึ่ง รอก่อน กินข้าวก่อน ไม่ไหวแล้วครับนี่ ตาลายแล้ว นานแล้วครับนี่ รู้สึกตาลาย พลายโค้กขึ้นเชือกเดียวนะครับนี่ พลายโค้กของเรา พักสักครู่ น้องพีทก็มานะครับนี่ น้องพีท พีทมาด้วยนะครับ กินข้าวแป๊บหนึ่งครับ อ้าว อิ่มแล้วนะครับนี่ อิ่มแล้ว เดินทางกลับบ้านแล้ว เสร็จจากภารกิจแล้วก็ถึงบ้านก็ลงทุ่งเหมือนเดิมนะครับนี่ ลงไปดูทั้งสี่เชือกอยู่ทุ่งนะครับนี่ ป่านนี้ชะเง้อมองหาแล้วครับนี่ ว่าเมื่อไหร่ควาญหายไปไหนนะวันนี้ นี่นะครับ เดินทางแล้ว วันนี้ก็เห็นรถช้างไปแห่งานเยอะนะครับ วันนี้สวนทางกันหลายคันอยู่ครับ วันนี้อาจจะมีงานเยอะอยู่ คนละที่กันนะครับนี่ ภารกิจเราก็เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับวิถีชีวิตที่ต้องดำเนินการดำเนินไปในแต่ละวันนะครับนี่ แต่ละวันหน้าที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับนี่ยังไงก็ขอให้สู้ๆนะครับนี่ วันนี้ก็ได้ขอบคุณไปยัง ตาคูณนะครับนี่ช่องน้องนโมนะครับนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้เป็นตาคูณนะครับนี่ ช่องน้องนโมนะครับนี่ได้รถแกมาช่วยให้นะครับนี่มาขนพลายโค้กให้นะครับนี่ เชือกเดียวนะครับนี่งานไม่ได้รถไม่ว่างนะครับวันนี้รถ ไปงานหมดนะครับนี่ ก็เลยได้ ตาคูณช่องน้องนโมนะครับนี่ ต้องขอบคุณไปยังตาคูณด้วยนะครับนี่ได้ มาบริการพลายโค้กให้นะครับ บรรยากาศแห้งแล้งนะครับเข้าหน้าแล้งแล้วดูบรรยากาศด้านนอกนะครับ มีนาเข้าเมษาก็บรรยากาศก็จะอย่างว่านะครับ อากาศก็จะร้อนอบอ้าว แถวนี้ก็จะทำไร่อ้อยกันนะครับ ตัดอ้อยเข้าโรงงานหมด เกิดขึ้นใหม่นะครับ บริเวณนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับทำนาไม่ได้กินนะครับนี่ ทำอ้อยนี้สวยงามนะครับอ้อย งามมาก เดี๋ยวไปต่อกันที่บ้านเลยนะครับ มาถึงบ้านแล้วครับนี่พลายโค้กของเรา เดินทางถึงบ้านแล้วร้อนครับวันนี้อากาศร้อน ไม่รู้สีเชือกของเราจะเป็นยังไงบ้างครับนี่ โค้กถึงบ้านแล้วครับโค้ก เดี๋ยวก็ได้ลงแล้วครับนี่ โค้กถึงบ้านแล้วโดยสวัสดิภาพ
ตอนนี้ก็ เที่ยง 15 นาทีโอ้ ปอกงายังไม่เอาออกบ่นั่น รีบเลยบอกโค้กเลย โค้กรีบหรือควานรีบก็ไม่รู้นะคะนี่ปอกงายังไม่เอาออกเลย น้ำเย็นนี่ ตีลังกาลง อึบ
แต่ว่ามันหมดว่ามันเบิดก็โอเค อาจารย์ที่ มันมาเบิดเนาะบัดนี้
มันคดเอา
ตัวถังไฟนั่นแล้ว
มันคด
โอ้แต่ว่ามันบ่โยกบ่หยังเนาะมันโยกอยู่มันก็โอเค
มันคดมันอันนี้เลย
เออตายว่า
เอาปอกง่าหายอันหนึ่งดิ นึกว่าแต่ปอกหายอีกข้างหนึ่งแย่เลยทีนี้ตะโคกนี่ ร้อนร้อนร้อน อยู่บนรถเย็นเอาโค้กลงมามันร้อน เดี๋ยวจะติด สปริงเกอร์ให้นี่ <laughs> ติดสปริงเกอร์ให้เย็นทั้งวัน แฉะด้วย ติดสปริงเกอร์คือสิดีเนาะติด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  โค้กเอาออกอีกโค้กไม่ชอบโค้กว่าขนาดหลอดไฟยังเอาออกเลย โอ้ โอ้ได้แต่หญ้าอ่อนคนให้ยาลาสองเที่ยวพุ่น
โอ้ยยังเหี่ยว โอ้ย เจ้าบ่เคยกินลุง
ว่าสิขนตัวนี้ไปให้เพิ่นนำเลยนี่ เอามาซื่อๆดอก
หิวโอ้
มีแต่หญ้าอ่อนเลยวันนี้
โอ้ มันมาเดินเลยหัวกระดื้อหัวระวังนะ จะลื่นด้วยเรา
โอ้ใส่ชุดด้วยบอกโคก สามรอบวันนี้ขนหญ้านี่หญ้าโครงการแจก เพิ่งรู้ว่า ช้างควานอดเป็นพ่อพันธุ์สองเชือกได้นี่รีดน้ำเชื้อนี่ได้เยอะกว่าเขา <laughs> โอ้ย เตาแยงลงก่อน
โอ้ยโอ้ย โอ้ยยิ้มยิ้ม โอ้ยโอ้ยโอ้ยยิ้ม
จะเอาปลอกงาออกนะคะนี่ เห็นไหมอะไรนี่โคกนี่
ไม่ได้สู้นี่
ฮะ
สู้นี่ไม่ได้เลยสู้นี่
นี่เป็นวิธีการป้องกันนะคะนี่ safe safe นั่งลงก่อนนั่งลงเดี๋ยวจะเอาโปกงาออกให้ ขนุนนี้ดึงออกเลยได้นี่ คึกโพดขนาดไม่ค่อยกินอ้อยนะคะนี่คึกมากเลยโค้กนี่ ขอบคุณและสวัสดีนะคะถึงบ้านโดยสวัสดิภาพค่ะสวัสดีค่ะ